สวัสดีค่ะ หลายวันเลยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปยาวๆเนาะ อันนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่เริ่มอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม 7 โมงไปส่งลูกแล้วก็ขับรถไปทำงานต่อนะคะ วันนั้นบรรยากาศดีมากก็เลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูนะคะ อาทิตย์กำลังขึ้นเลยค่ะ แล้วก็มีหมอกนิดๆเนาะ บรรยากาศข้างทางก็คือสวยมาก ปกตินี่นะคะเหมียวก็จะใช้ทางนี้ไปทำงาน เพราะว่า รถไม่เยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีรถแบบว่าวิ่งเร็วอะค่ะ ก็จะดีกว่าขึ้นทางด่วนเนาะ เพราะว่ามันก็เลี่ยงรถติดเลี่ยงอะไรได้เยอะนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ละอาทิตย์ก็เลี้ยงลูก ทำกับข้าววันไหนที่หยุดนะคะ ก็อาทิตย์นี้นะคะ โรงเรียนก็เปิดได้เป็นอาทิตย์ที่ 2 แล้วนะคะ ก็ยังงานก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มเนาะ ก็ค่อยๆ วันละนิดวันละหน่อยไปอะค่ะ 14 ปีพอดีเลยนะคะ เดือนที่แล้วก็เป็นครบ 14 ปีที่เหมียวมาอยู่สหรัฐอเมริกานะคะ ภายใน 14 ปีนี้เราก็มาเริ่มใหม่ มาทำอะไรใหม่ทั้งหมดเนาะ ก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะแม่ก็มาอยู่ด้วยได้ประมาณปีที่ 3 แล้วนะคะ แกก็มาอยู่ด้วยมาช่วยดูลูก ตอนแรกก็ว่าจะมาช่วยดูลูกอะค่ะ แต่ว่าพออยู่บ้านไปนานๆ แกก็เหงาเนาะ เพราะว่าไอ้นี่แกก็อยากทำงาน ตอนนี้แม่ก็ทำงานนะคะ มาอยู่ได้ 3 ปีแล้วนะคะ ถามว่าอยู่อเมริกาชอบไหมที่อยู่ที่นี่ ก็คือมันก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ ที่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งที่เมืองไทยก็ดีไปอีกแบบเนาะ ที่เมืองไทยก็สะดวกสบายอยากกินอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นอาหารบ้านเราก็หาง่ายเนาะที่นี่เรื่องของกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะยากนิดนึง ก็จะต้องขับรถไปถ้าอันไหนไม่มีก็ต้องซื้อเขา อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นที่นี่แพงมากนะคะ ถ้าสมมติว่าห่อหนึ่งมีอยู่ประมาณ 5-6 ลูกนี่ประมาณ4เหรียญ99 หรือ5เหรียญ99 ได้เลยนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 200 บาทเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็กำลังทำขนมจีนน้ำยานะคะ แล้วก็เอาผักมาลวกเนาะไว้กินกับน้ำยาขนมจีน เมื่อกี้ทำลูกชิ้นไก่นะคะ ลูกชิ้นไก่ไว้ใส่ขนมยา <laughs> ขนมยา น้ำยาขนมจีนค่ะ อันนี้ผักชีลาวก็ได้มาจากสวนนะคะ ก็ยังต้นไม่ใหญ่มาก แต่ก็พอมีดอกเราก็เด็ดมันออกมาเพื่อที่มันจะได้เกิดขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะ เคยทำลูกชิ้นมาก่อนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ดูสูตรจาก YouTube อะค่ะ พอทำลูกชิ้นไก่เสร็จก็เลยมีกุ้งอยู่นะคะ มีกุ้งแช่แข็งอยู่ก็เลยโอเคลองมาทำลูกชิ้นกุ้งมั่ง ก็คืออพอผสมออกมาต้มออกมาแล้วเด้งดีมากเลยค่ะ อร่อย อันนี้ก็คือเส้นขนมจีนที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำยาก็น้ำยาไก่นะคะ ข้นมากนะคะ เป็นน้ำยาป่าธรรมดาไม่ใช่น้ำยากะทิ แต่เนื่องจากว่าเราใส่เนื้อไก่เยอะเกิน ไม่เยอะเกินไปหรอก ก็คือจำนวนเยอะอะค่ะ มันก็เลยออกมาคล้ายๆกับน้ำยากะทิ เพราะว่ามันเข้มข้นเนาะ แต่เราก็ไม่ได้ใส่กะทินะคะ ก็มีแต่เนื้อไก่ล้วนๆเลย ทำก็ทำหม้อใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็เอาแช่ฟรีซแล้วก็แช่ตู้ไว้เนาะ ไว้อุ่นกิน ก็ <laughs> วันๆก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เล่นกับลูกแล้วก็เดินทางไปนั่นไปนี่ อันนี้ก็คือแฟนพามากินปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ร้านก็จากประมาณ 30 นาทีเนาะ จากบ้านก็ไม่ไกลมาก มันเป็น all you can eat ก็คือแบบว่าสั่งได้ตลอดอะค่ะ สั่งแล้วก็กินให้หมดเท่านั้นแหละ เราก็ไม่ได้สั่งอะไรเยอะมากมาย ไข่ตุ๋นก็อร่อยมากนะคะ ก็ไปกินกันเนื่องจากว่าวันนี้อาของลูกชายอะค่ะ เขาอาสาที่จะว่าพาลูกไปเที่ยวไปกินอาหารเที่ยงอะไรแบบนี้ เขาอาสาดูให้เนาะ เราก็เลยถือโอกาสไปในละแวกเดียวกันนะคะ ก็คือเพื่อที่จะแบบไปรับลูกด้วยแหละ แล้วเราก็ถือโอกาสว่าโอเคไปกินข้าวด้วย กลับมาลูกก็สลบไปสักพักนะคะ เพราะว่าปกติเวลาไอ้นอนเขานอนกลางวันเขาก็จะประมาณเที่ยงถึงบ่าย 2เนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่าย 3แล้วเขาก็ยังไม่นอน เขาก็เพิ่งมานอนหลับนะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอจากวันที่แล้วที่เรานั่งเล่นแล้วก็ระบายสีกันนะคะ ก็ลูกก็เริ่มพูดได้เป็นบางคำแล้วนะคะ ภาษาไทยเขาก็พูดได้มั่ง แต่ส่วนใหญ่เขาจะพูดได้เป็นภาษาอังกฤษเยอะนะคะ เพราะว่าชีวิตเขาก็ไปโรงเรียนเขาก็มีล้อมรอบด้วยภาษาอังกฤษเนาะ ที่บ้านก็มีแต่แม่เท่านั้นที่คุยไทยด้วยนะคะ เหมียวตัวเหมียวเองก็คุยไทยกับลูกตลอดนะคะ ส่วนแม่ก็จะอีสานมั่งไทย ส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาอีสานแหละค่ะ เขาก็พูดได้หลายคำแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อาทิตย์นี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกพายุเข้าทั้งอาทิตย์เลย แต่ว่าฝนตกมาก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าผักเราสวยมากนะคะ ผักชีจีนที่นี่ไม่แพง ผักชีจีนที่นี่ราคาถูกมากนะคะ แต่ว่ามันไม่มีราก เราปลูกเพื่อที่จะเอารากมันนะคะ ที่นี่เขาก็รากเขาไม่ได้ขายมากับต้นผักชีเหมือนบ้านเรานะคะ เขาจะตัดเอาแต่ต้นมันเนาะ แล้วทีนี้อาหารไทยบางอย่างเราต้องใช้อะไรนะ ใส่รากผักชีอะค่ะ แล้วก็ปลูกผักชีเพื่อที่จะเอารากมันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอจาก2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ผักโตขึ้นมากเลยนะคะ เนื่องจากฝนตกทุกวันเนาะ ก็ผักชีลาวปลูกไว้2ต้น ก็ตอนนี้ก็ใหญ่กว่าจากที่เห็นนี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นต้นมะเขือเทศ ก็มีโหระพา ตอนนี้ก็งามขึ้นกว่าเดิมแล้ว เพราะว่าเราตัดยอดมันออกเนาะ ต้นพริกก็เริ่มมีดอก เริ่มมีลูกเล็กๆขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้จากวิดีโอจาก 2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะ แต่อาทิตย์นี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พอไปกินบาร์บีคิวเสร็จกลับมาถึงบ้าน เราก็มาทำอาหารไว้เพื่อที่จะห่อไปกินข้าวนะคะ ช่วงเที่ยงเนาะ เวลาทำงาน การสั่งอาหารมาที่กินที่ทำงานที่นี่แพงนะคะ เพราะว่าเขาก็จะคิดค่าส่ง เขาก็จะคิดค่าอาหารเพิ่มขึ้นไป แต่ละคาบเนี่ย คิดไปเลยว่าถ้าสมมติว่าค่าอาหารประมาณ 13 เหรียญเนาะ 13 เหรียญต่อคนก็ประมาณ 300 เกือบ 400 บาทเนาะ แล้วเขาก็คิดค่าส่งอีกต่างหาก มื้อนึงก็ตกไปเกือบพันเลยนะคะ ถ้าสั่งให้เขามาส่งเนาะ ก็เราไปซื้อเองก็ได้ แต่ว่างานที่เหมียวทำมันพักเบรกแค่ 30 นาทีค่ะ 30 นาทีนี้ก็คือว่าไม่ใช่ว่า 30 นาทีปุ๊บเราก็จะไปเบรกได้เลย เราก็ต้องทำงานเคลียร์ช่วงเช้าให้เสร็จก่อนนะคะ บางทีเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปซื้ออาหารหรือว่าไปรออาหารอย่างเงี้ยค่ะ สะดวกที่สุดก็คือไม่สั่งให้เขามาส่งก็ห่อไปเอง ห่อไปเองก็จะดีกว่า อาหารดีสุขภาพดี เพราะว่าเรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไป แล้วเราก็เลือกที่จะแบบว่าส่วนผสมได้นะคะ ว่าเราใส่อะไรลงไปเนาะ เรารู้ว่าเราทำสะอาดทำสุขภาพทำ healthy อะค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอจากตอนที่เราเดินทางไปร้านนะคะ ร้านเกาหลีเนาะ ฝนตกตลอดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ตกบ้างแล้วก็หยุดบ้าง แต่ว่าฟ้าครึ้มมาหลายวันแล้วไม่ค่อยมีแดดเลยค่ะ แผงโซล่าที่บ้านก็ผลิตไฟได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ อาทิตย์นี้นะคะ อีกไม่กี่เดือนพวกเราก็จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ค่าตั๋วก็ตกไปคนละประมาณเกือบ 1,900 เหรียญเนาะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่อะ 60,000 กว่าๆไหม 60,000 กว่าๆนะคะ ต่อคนนะคะ เราก็ซื้อตั๋วให้ลูกไปต่างหาก ให้เขามีที่นั่งต่างหาก เพราะว่าอาจจะอุ้มเขาตลอดให้นั่งตักมันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะมันบินไกลเกิน เพราะว่ากว่าจะไปถึงก็ 26 ชั่วโมง 26 ถึง 28 ชั่วโมงเนาะ ขาไป แต่ว่าขากลับก็จะเร็วหน่อยนะคะ ก็กลับไปรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่รู้ว่าลูกจะโอเคไหม แต่ว่าก็เขาก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะคะ ขอแค่ให้มีขนม มีนมให้เขาอิ่มเขาก็อยู่ได้ค่ะ ก็รอบนี้แม่ย่าก็จะไปด้วยนะคะ เราก็มี plan จะไปเที่ยวกันหลายที่เลย ทั้ง ขึ้นเหนือลงใต้ไปกรุงเทพกลับบ้านก็คือภายในเวลา 2 อาทิตย์นิดๆเนี่ยนะคะ เราก็จะต้อง plan ว่าเราจะไปพักที่ไหน เราจะจองตั๋วเครื่องบินจากไหนไปไหนมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมียวก็เป็นคน plan ทุกอย่างนะคะ ก็ยังไม่ได้เสร็จทุกอย่างนะคะ ก็ยังมองมองหาอยู่แต่ที่แน่ๆก็คือได้ที่พักแล้วในกรุงเทพ ตอนนี้เราก็จะต้องมาดูตั๋วบินขึ้นไปว่าจะไปไหนก่อน จะไปทางเหนือหรือลงใต้ก่อน หรือว่าจะกลับบ้าน จะกลับบ้านช่วงไหนนะคะ ก็ทุกอย่างมันก็จะต้องมีจองตั๋วเนาะมันต้องต่อเนื่องก็คือต้องมีการวางแผนนะคะ ว่าจะออกจากนี่วันไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ต้องจองตั๋วจองอะไรให้ทุกคนด้วย ก็คือเราเป็นคนจัดการเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็มีเวลาว่างก็ดูตั๋วเรื่อยๆค่ะ ดูมั่งแล้วก็ plan มั่ง แต่มันเราก็ยังมีเวลาอยู่ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเดินทางเนาะ ใจจริงก็อยากจะลางานให้มันได้นานกว่า 2 อาทิตย์กว่าๆอยู่นะคะ แต่ว่าที่นี่เนาะเขาให้โอกาสให้ลาได้แค่ 2 อาทิตย์นะ ถ้าลาพักร้อน ถ้าลานานไปกว่านั้นก็คือ มันจะลาไม่ได้ค่ะ ก็คือในนี้เราก็จะใช้ชั่วโมงที่ชั่วโมง holiday ของเราที่เราทำงานเก็บได้เนาะ ก็หมายถึงว่าไปเที่ยวแล้วเราก็ต้องได้เงินรายเดือนเงินเดือนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีไปอย่างหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามดูวิดีโอนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ